สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนลแอดก็มาก่อเตานะคะเนาะนึ่งข้าวรอแอดนายกลับมา นึ่งข้าว ก่อเตา เตรียมนึ่งข้าวรอแอดนาย ก็จะไป เอาข้าวใส่ หัว ลอง ลอง เดินไปกินอะไร ฮะ เดินไปกินอะไรมา อ่ะจุดจี ให้ไม่กินนี่ ข้าวเปล่าไม่กินแล้วเดี๋ยวนี้นะกินดินี่ อ่ะรอดรอดมากินรอด นี่ มันรู้มากแล้วมันไม่กินข้าวเปล่าแล้ว นี่ นึ่งข้าว เดี๋ยวค่อยลดผัก ลง ไปหาอะไรกินอ่ะ ฮะ จี เอานี่ข้าวนี่ ไม่กินแล้วเดี๋ยวนี้นะข้าวเปล่า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เนาะ จุดดอด นี่เก็บกัน กินแล้วกินแล้ว ลงเลย อย่าไปเล่นทรายเด้อ ทางโน้นก็แม่พี่บ่าวไทโซ่นะคะน้นไล่นกนะ แอดก็นึ่งข้าวรอแอดใน กลับมา บรรยากาศมีได้ยินแต่เสียงเขาไล่นกกัน โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ